บันทึก
สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ Channel YouTube
หน้าจอหลัก ฟาเซบุ๊ก ยูทูบ
ลาบหมูสตูดิโอและน้ำหวาน Official นะครับ <coughs> วันนี้นะครับ ก็ จะมาอาสอนนะครับเกี่ยวกับการนำเสียงภาษาอังกฤษ ที่เราชื่นชอบเนี่ยมาผสมกับ Smart Voice ใช้เองได้นะครับนะวิธีการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปให้คนนั้นคนนี้เขาทำให้นะครับทำเองดีกว่าเนาะโอเค อันดับแรกนะครับ เราก็จะต้องมี Smart Voice มี Vocalizer X ให้เรียบร้อยนะครับ จะเป็น Vocalizer X เปล่าๆ ใช้กับ Smart Voice หรือจะเป็น Vocalizer X ที่มีเสียงภาษาอังกฤษอยู่แล้วก็ได้นะครับ ถ้าเราจะใช้มากกว่าหนึ่งเสียง ก็ผสมเองนะครับ โอเค <coughs> ผมก็ใช้เป็นเสียงภาษาอังกฤษของเอเรนนะครับ ไม่รู้จะเรียกถูกหรือเปล่านะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยผมได้ได้เต็มนะครับ เต็มศูนย์นะครับ <laughs> นะครับ กินไข่นะครับ กินไข่ต้ม เอาโอเค เดี๋ยว ก็ขั้นตอนมันมีอย่างนี้นะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ไปโหลดเสียงภาษาอังกฤษมาให้เรียบร้อยนะครับ ที่เราจะใช้นะ โอเคครับ จากนั้นก็ ไปที่ตัวจัดการไฟล์บวกนะครับ หรือว่าใครใช้อะไรก็ไปตรงนั้นนะครับ
โทรศัพท์ หน้าที่สามจากหกผู้จัดการไฟล์
นี่ครับ ตัวจัดการไฟล์บวก เจอแล้วก็เคาะเข้าไปนะครับ
เปิดเมนู Navigation Bar
อ่าโอเค จากนั้นให้เราไปที่ที่จัดเก็บข้อมูลหลักนะครับ หรือว่าที่จัดเก็บในเครื่องนะครับ
มุมมองเว็บ ดาวน์โหลดอยู่ในที่จัดเก็บข้อมูล
เคาะเข้าไปนะครับ จากนั้นให้เราไปที่เสียงภาษาอังกฤษนะครับ เราจะเอาภาษาอังกฤษเนี่ย เอาโฟลเดอร์ภาษาอังกฤษเนี่ยไปใส่กับโฟลเดอร์ไทยนะครับ อย่าเอาโฟลเดอร์ไทยมาใส่ภาษาอังกฤษนะ เพราะมันจะไม่ดังนะครับ มิดซีรีเลยล่ะนะครับ โอเค ไปที่เสียงภาษาอังกฤษที่เราได้มานะครับ ผมก็จะได้ในส่วนของเอเรนมาเนาะ
As Recorder Free
ก็ไปที่เอเรนนะ
เลือก Android สองราย
หาก่อนนะครับ
As เลือก เลือกปุ่ม Vocalizer X สาม Lazy List ศูนย์ Vocalizer เลือกมุมมองเว็บอยู่นอกรายชื่อ
อะไรทำไมมีแต่ขยะวะ
Lazy List ศูนย์เลือก As Recorder Android สองรายเลือกเอเรนอังกฤษสหรัฐอเมริกาหนึ่งรายการวันที่
นี่ครับ
ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด
พอเราเจอเสียงภาษาอังกฤษของเราแล้วเราก็เคาะเข้าไปนะครับ
มุมมองเว็บอยู่นอกรายชื่อ
เนี่ยนะครับ อ่า พอเราเคาะเข้ามาอย่างนี้แล้วนะครับ มันจะมีในส่วนของ
สปีชสองรายการวันที่กลับเอเรนอังกฤษสหสปีชสองรายการวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด
เนี่ยให้เราพอเราแตะเข้ามาในเอเรนแล้วเนี่ยในข้างในมันก็จะมี อ่าโฟลเดอร์ย่อยอีกนะครับ ให้เราไปที่ speech นะครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับ แต่ผมก็อาศัยว่าผมฟังรู้เรื่องเป็นหลักกันแล้วกันนะ นะครับ ถ้าถ้าทำตามทำตามผมเนี่ยก็ จะได้แน่นอนนะครับ โอเค
เลือกปุ่ม Speech สองรายการวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด
เนี่ย นะครับ โฟลเดอร์แรกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เราเคาะเข้ามาตรง speech นะครับ อ่าโอเค พอเราเคาะเข้ามาแล้วนะครับ ให้ไปที่ ทันทันเนนนะครับทันทันเนนอะไรเนี่ยนะครับ
ทางผ่านเงินสิบรายการวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด
เนี่ยนะครับทันทันเนนเนี่ยนะครับ ให้เราคัดลอกไอ้เจ้าทันทันเนนเนี่ยนะทันทันเนนเนี่ย คัดลอกออกมาเลยนะครับ แต่ครั้งที่สองสองครั้งค้างไว้
ไว้หนึ่งรายการ
เนี่ยนะครับ ให้เราไปที่คัดลอกนะครับ หรือจะย้ายก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่ผมใช้คัดลอก
โอนเงินหามักลบ ตั้งชื่อใหม่ ย้าย คัดลอก
เนี่ยใช้การคัดลอกก็ได้นะ โอเค กดคัดลอกไปนะครับ จากนั้น ให้เราย้อนกลับออกมานะครับ
มุมมองเว็บ
ย้อนกลับออกมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยนะครับ
Android สองรายการเลือกปุ่ม
พอเราย้อนกลับมาอยู่หน้าหน้าของไอ้เจ้าตัวจัดการไฟล์บวกแล้วนะครับ ให้เราไปที่ Vocalizer X นะครับ
As Recorder Free เลือก Lazy List Vocalizer X สามรายการวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด
เนี่ยนะครับ Vocalizer X นะครับ ให้เราเคาะเข้าไปครับ เนี่ย แล้วก็มันจะมีโฟลเดอร์เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันกับ เจ้าตัวภาษาอังกฤษเลยนะครับ ก็ให้เราไปที่ ปิดนะครับ
อีนูหนึ่งรายการกลับ Vocalizer X
เอ้ย
อีนูหนึ่งราย Languages หนึ่งอีนูหนึ่งรายเลือก Smart Voice สองเลือก Languages หนึ่งรายการวันที่
อ๋อ
ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด
มันจะไม่เหมือนกันตรงข้างในนะครับ ให้เราไปตรงที่ language นะครับ โทษทีนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้นานแล้วนะ
เลือก Languages หนึ่งรายการ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด
เนี่ยไปที่ language ก่อนนะครับ ในส่วนของภาษาไทยเนาะ แต่เข้าไปตรง language นะครับ ขออภัยนะครับ เมื่อกี้นี้ โอเค ก็ จากนั้นให้เราลองไปที่คำว่า
หนึ่งรายการ วันที่ Languages หนึ่งรายการ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด
เนี่ย ที่มันอ่านว่า อะไรเนี่ย อ่านว่าทับหรืออะไรเนี่ยนะ โอเค โฟลเดอร์แรกนะครับ ให้เราจำตรงโฟลเดอร์แรกก็ได้นะครับ เพราะบางทีด้วยความที่เป็นหนึ่งแหละ มันเป็น Vocalizer เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ มันก็อาจจะอ่านอะไรไปตามที่เราฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ก็เอาตามที่เราเข้าใจนะ โอเค ก็เคาะเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยคำว่า
กลับหนึ่งรายการ วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน
เนี่ย นะครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด
มันจะอยู่โฟลเดอร์แรกเลยนะครับ ก็ให้เราเคาะเข้าไปนะครับ
มุมมองเว็บ
จากนั้นให้เราไปที่ Pantanal นะครับ
Speech สองรายการ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด
อ่า ตัว speech เนี่ยมันจะไปอยู่ข้างในนะครับ มันจะไม่เหมือนกับตัว เอเลนนะ ให้เราเคาะเข้าไปตรง speech อีกนะครับ ไปหา Tantanel นะ เข้าไป
มุมมองเว็บ
อ่า โอเค
เว็บหนึ่งรายการคำพาเงิน เจ็ด รายการ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด
นี่แหละครับ ตรงนี้แหละครับ นี่แหละครับ
ลูกค้าใหม่จ่ายแค่ วาง วาง
นี่ครับ พอเราเจอ Pantanal แล้วให้เราเคาะเข้ามานะครับ แล้วก็กดวางได้เลยนะครับ อ่า กดวางได้เลยนะครับ วาง นี่ วางนะครับกำลังวางนะครับ อาจจะค้างบ้างอะไรบ้างนะครับ
เปิดเมนู Navigation เรอ
เพราะว่าโฟลเดอร์มันหลายชั้นนะ โอเค และอีกอย่างหนึ่งกำลังทำบันทึกการ อ่า บันทึกการใช้งานด้วยนะครับ
คำพาเงินสิบ
เนี่ยนะครับ จากที่มันมีอยู่เจ็ดรายการ มันก็จะเพิ่มเป็นสิบรายการ เป็นสิบเอ็ดรายการเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเราเพิ่มในส่วนของโฟลเดอร์ก็ยิ่งไปกันใหญ่นะครับ ยิ่งไฟก็ยิ่งหนักขึ้น ยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆ โอเค หลังจากที่เราเพิ่มตรงนี้แล้วเราก็ย้อนกลับออกมา ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับในการเพิ่มในส่วนของ อ่า ทันทันเนลนะครับ ต่อไปก็จะเหลือ เว็บนะครับ ก็ให้เพิ่มแบบนี้เหมือนกันนะครับ
มุมมองเว็บอยู่นอกรายชื่อ
ทำเหมือนกันเลยนะครับ คือพูดง่ายๆว่า เอาทันทันเนลมาใส่ทันทันเนลเอาเว็บมาใส่เว็บนะครับ อืมเอาทันทันเนลภาษาอังกฤษมาใส่ทันทันเนลภาษาไทย เอาเว็บภาษาอังกฤษมาใส่ภาษาไทยแค่นั้นเองนะครับ ถ้าใครเข้าใจก็จะทำง่ายแต่ถ้าใครไม่เข้าใจก็จะยากนะครับ ก็ฟังผมเป็นหลักกันแล้วกันไม่ต้องซีเรียสนะโอเค ให้เราไปที่ตัวเดิมนะครับ ไปที่เอเรนเหมือนเดิมนะครับ เอา
เลือกปุ่ม
อะไรเนี่ย
หนึ่งรายการวันที่
เอ้ยยังไม่ทันได้ออกมาหมดเลย
มุมมองเว็บ
<laughs> โอเคครับ ตลกขบขันกันนะ ผมไม่ซีเรียสอะไรนะครับผิดก็คือผิดนะครับ โอเค
อีมูหนึ่งรายการวันที่
เอายังไม่พ้นป่าเลย <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
Android สองรายการ
อ่าออกมาแล้ว โอเค
เลือกปุ่ม
แล้วก็ไปที่เอเรนอังกฤษอเมริกา หรือว่าภาษาอังกฤษที่เรา จะใช้งานนะครับ
As Recorder เลือก Lazy List ศูนย์
โอ้โห
เลือก Vocalizer X สาม
ถังขยะ
มุมมองเว็บเลือก
เพียบเลย
Last เลือก As Recorder Android สอง เอเรนอังกฤษสหรัฐอเมริกาหนึ่งรายการวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนสองพันยี่สิบเอ็ด
นี่ครับ เจอเอเลนแล้วก็เคาะเข้าไปอ่ะ แล้วก็ไปที่
Speech สองรายการวันที่ ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันยี่สิบเอ็ด
speed อีกแล้วนะครับ ตัว speed อันนี้จะอยู่ไม่ลึกเท่าตัวภาษาไทยเนาะ ของภาษาอังกฤษจะอยู่ไม่ลึกเท่าภาษาไทยของภาษาไทยนี่เข้าไปเป็นวาเลยนะครับ ใน language อีกด้วยนะครับ เพราะภาษาไทยมันจะมี language ของมันนะครับ โอเค เราเจอ speed แล้วเราก็เคาะเข้าไป
เลือกปุ่ม มุมมองเว็บ Speech สองรายการ
อ่าเคาะเข้าไปครับ
มุมมองเว็บ
โอเค
ความพาเงินสิบรายการวันที่
เนี่ย
ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ในรายชื่อ
พอเราเจอทาง tunnel แล้วให้เราปัดขวาไปก็จะเจอ wake นะครับ
เลือกปุ่ม เว็บหนึ่งรายการวันที่ยี่สิบเอ็ด
เนี่ย
พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด
wake หนึ่งรายการ โอเค แล้วก็เคาะเข้าไปตรงครั้งที่สอง สองครั้งค้างไว้นะครับ แล้วก็ ย้ายเหมือนเดิมนะ
เลือกไว้หนึ่งรายการ
ย้ายเหมือนเดิม
เอาไว้เหมือนหา เลือก select เลือกตั้งชื่อใหม่ย้าย คัดลอก
อ่า คัดลอกเหมือนเดิมนะครับ ไปคัดลอก แล้วก็ย้อนกลับออกมาเหมือนเดิมนะครับ ไปที่
มุมมองเว็บ
Vocalizer X นะครับ
Android สองราย As Recorder Lazy List Vocalizer X สาม
เข้าเข้ามา แล้วก็ไป
Languages หนึ่งรายการวันที่
language นะครับ
ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกาย
เคาะเข้ามาใน language อีกนะครับ แล้วก็ไปที่
นหนึ่ง Languages หนึ่งรายการ วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันยี่สิบเอ็ด
เนี่ยตรงคำว่าทับหนึ่งรายการเนี่ยนะครับ ผมฟังเป็นอย่างอื่นหรือเป็นยังไงก็เอาความเข้าใจของเราเป็นหลักนะครับ มันไม่มีอะไรเป๊ะๆหรอกนะครับ คนตาบอดเราเนี่ยนะ โอเค จากนั้นให้เราเข้าไปตรงคำว่า
Speech สองรายการ วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน
speech นะครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด
เหมือนกับแรกๆเลย เหมือนกับอันแรกๆที่ผมพามานี่แหละนะครับ
มองเว็บ
โอเค จากนั้นให้เราไปคำว่า wake นะครับ
ปุ่มอยู่นอกระเว็บหนึ่งคำพาเงินแปดรายการ เลือกเว็บหนึ่งรายการ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด
ทันอ่า wake นะครับ โอเค
มองเว็บอยู่นอกรายชื่อ วาง
พอเราเจอ wake นะครับ ให้เราเคาะเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วางได้เลยนะครับ
ยก วาง
เนี่ย วาง วางลงไปนะครับ
คัดลอกเว็บไปยังสตรีเอมาเลทีศูนย์โวคาลิเซอร์เอ็กลังควิจิสพีชเวแล้ว
อ่า แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการผสมเสียงภาษาอังกฤษ ที่เราชื่นชอบเนี่ย เอามาใช้งานนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนนี้เสร็จแล้วนะ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ย้อนกลับอีกครั้งเพื่อออก
เราก็ย้อนกลับออกมา แล้วก็ลองไปเปิดใช้งานดูว่าจะดังหรือเปล่านะครับ อ่า ลองดูว่าจะดังหรือเปล่านะครับ
แปดแปด
อ่า โอเค ไปที่ Smart Voice นะครับ
Smart Voice
อ่า
หาตำแหน่งขึ้น
จากนั้นให้เราไปที่คำว่า Setting นะครับ
Smart Immediate Setting ปุ่ม
Setting
หาตำแหน่งขึ้นปุ่ม
ในส่วนนี้เราจะใช้ Smart Voice เวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ ตัวหลักๆมันไม่ได้อยู่ที่ Smart Voice เนาะ มันอยู่ที่ Vocalizer X กับภาษาอังกฤษที่เราจะเอาผสมนะครับ โอเค แล้วก็ไปที่คำว่า
Smart Voice Set Refresh Voice General Setting Voices R C Command
อ่า
Per Voice Setting Automatic Language Switching Setup
Automatic Language Setting นะครับ
หาตำแหน่ง Refresh Voices List Use only default voice or the one record Prefer current interface language ไม่ได้ตรวจสอบช่อง
เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ
Use only default voice or the one requested by client ไม่ได้ตรวจสอบช่องทำเครื่องหมาย
อ่า ตรงนี้อันแรกนะครับ อันที่สอง
Prefer current interface language ไม่ได้ตรวจสอบช่องทำเครื่องหมาย
เนี่ย อะไร Cursor Language อะไรเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราติ๊กไว้นะครับ เพราะอะไร เพราะเวลาเราไปอ่านภาษาอังกฤษ บนเว็บไซต์ หรือว่าเราไปค้นหาอะไรบนเว็บไซต์ที่มันเป็นอ่านอ่านภาษาอังกฤษ หรือว่าอ่านภาษาไทยกับอังกฤษผสมกันเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ติ๊กตรงนี้ไว้เนี่ย เขาจะอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ มันจะเป็น คือเขาจะอาจอาจจะไม่อ่านก็ได้นะครับ ในส่วนนี้นะ โอเค ให้เราติ๊กไว้ตรงนี้นะครับ
ยุด Prefer current interface language ไม่ได้ตรวจสอบช่องทำเครื่องหมาย
เขาจะได้สลับภาษาได้ง่ายดายนะครับ ถ้าไม่ติ๊กไว้ตรงนี้ มันจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ
เลือกไว้
เนี่ยให้เรากดเลือกไว้นะครับ โอเค ต่อไป
Automatic Language Detection by Text Nature Mapping Selected
อ่า Automatic Language by Text Major นะครับ ก็ no ก็คือยังไม่มียังไม่ได้เลือกนะครับ ก็ให้เราไปกดข้างในนี้นะครับเคาะเข้าไป
รัสเซียอยู่ในรายชื่อ
อ่า ตรงนี้ก็มีล็อกเซีย อันนี้ก็ไม่ใช่ ให้เราไปตรงคำว่าอังกฤษนะครับ
Automatic Language Detection รัสเซียอยู่ในรายชื่อ อังกฤษ
เนี่ย อังกฤษนะครับ ให้เราเลือกไว้นะครับ
เลือกไว้
แล้วก็ตอบตกลงนะครับ
ตกลงปุ่ม
เนี่ยนะ
Automatic language detection by text nature. อังกฤษอยู่ในรายชื่อ
แต่อันนี้เป็นเสียงเอวานะครับ อันนี้ไม่ใช่เสียงที่ผมผสมนะ แต่ผมจะมาเลือกให้ฟังทีหลังนะครับ โอเค เสียงหลักๆของเขาจะเป็นเสียง ที่ได้มานะครับ อันนี้ยังไม่ใช่เสียงที่เราผสมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเลือกใช้งานเสียงภาษาอังกฤษที่ผมผสมไว้นะครับ อันนี้คือของผมมันมีโฟลเดอร์ภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับ เขาใส่คือเขาผสมเสียงมาให้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนนี้นะ ของใครเป็นเป็น Vocalizer X เปล่าๆก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเค โอเคครับ ก็ไปเลือกใช้งานในส่วนของเสียงที่เราชอบ แล้วก็ผสมไว้แล้วนะครับ ย้อนกลับออกมา
Automatic language switching setup. Voice settings. Automatic language switching setup. Voice assignment.
เนี่ยไว้ชิปอะไรเนี่ยนะครับ
Voice assignment.
มันจะไวนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นของมันเองนะ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ โอเค แต่เข้ามาตรงนี้นะครับ
หา Voice. Refresh voices list. ปุ่ม
เนี่ยเราจะกดรีเซ็ตมันสักรอบก็ได้นะครับ เพื่อความเสถียรของเขานะครับ
หาตำแหน่งขึ้นปุ่ม
แล้วก็ไปที่คำว่า
Voices. Refresh voices list. ปุ่ม Select preferred voice for language. สิงหัวอยู่ในรัฐอังกฤษ Ava.
เนี่ยนะครับ อังกฤษเอวานะครับ หรืออังกฤษอะไรก็ได้ที่มันมีอยู่ในนั้นนะครับ ให้เราไปเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ กดเข้าไปครับ
อยู่ในรายชื่อ
เนี่ยมันก็จะมีเอเรน
เลือกไว้ Ava.
อ่า เลือกไว้เอวา ตรงนี้ก็คือมันเป็นเสียงพื้นฐานของมันนะครับ เราก็จะไปเลือกเอเรนนะครับ ที่เราผสมไว้นะครับ ดูซิมันจะดังหรือเปล่านะครับ
อังกฤษอยู่ในรายชื่อ
อ่า นี่ครับดังแล้วครับ ดังแล้วนะ นี่ครับ
Voice settings. อยู่ในรายชื่อ Voice assignment.
นี่นะครับ ดังแล้วนะครับ เนี่ยนะ
A Z. หน้าจอหลัก
นี่เราให้เขาอ่านดูนะครับ
ผู้จัดการไฟล์ หน้าที่สองจากหก Facebook one. รายการใหม่
เนี่ยนะครับ
อินเทอร์เน็ต Light ninety-four. รายการใหม่
เนี่ยนะครับ ถ้าเราฟังไม่ทันเราก็อาจจะไปปรับให้มันช้านะครับ วิธีการปรับก็
แปด
ไปที่ Smart Voice เหมือนเดิมนะครับ
แปด Smart voice. Tab. Smart voice.
เนี่ย
หาตำแหน่งขึ้นปุ่ม
ไปที่
Immediate voice switch. Settings. ปุ่ม
Setting นะครับ
หาตำแหน่ง
Refresh. General set. Voices assign. Voice settings.
เนี่ยไปที่ Go Voice Setting นะครับ
หาตำ
Refresh voices.
อังกฤษสหอังกฤษสหรัฐอเมริกา
อ่าเห็นไหมครับมันจะมีให้เราปรับแยกนะครับของใครของมันนะครับ ในส่วนนี้จะไม่มีผลกระทบ กับสิ่งที่เราใช้นะครับ เราจะปรับภาษาอังกฤษแล้วก็แตะเข้าไปตรงเสียงภาษาอังกฤษที่เราจะปรับนะครับ
อังกฤษสหรัฐอเมริกา อังกฤษสหรัฐอเมริกา
อ่าสมมติว่าผมจะปรับเป็นเสียงเอเรนนะครับ
ในรายชื่อ
ก็เคาะเข้าไปตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ เนี่ยนะครับเขาจะมีการปรับแยกนะครับไม่เหมือนกันนะครับ
หาตำแหน่งขึ้น
เราสามารถปรับอะไรช้าอะไรเร็วกว่ากันได้นะครับมันแยกหมดเลยนะครับ และ มันจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเราตอบตกลง ไปแล้วนะครับถ้าเราปรับแล้วมันไม่ตอบตกลงเนี่ยมันก็จะไม่เกิดผลอะไรเลยนะครับ ทุกครั้งเวลาเราตั้งค่า Smart Voice เนี่ยต้องตอบตกลงทุกครั้งนะครับโอเค
Refresh voice list.
ปุ่ม
Voice preferences.
หัว
Volume eighty percent.
อันนี้เป็น volume นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็พอดีแล้วนะหรือใครจะเอาขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมแนะนำว่าไม่เกินไม่เกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะไม่งั้นเสียงจะแตกนะครับโอเค
Speech rate one hundred percent.
นี่แหละครับตรง speed เนี่ย ให้เราลดลงมานะครับเคาะเข้าไปนะครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ควบคุมการค้นหา
มันก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทำไมมันไวจังก็ไม่รู้นะโอเค ผมให้สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เนาะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ควบคุมการค้นหา
เนี่ยวิธีการปรับก็ปรับระดับเสียงขึ้นลงนะครับ แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ตอบตกลงนะครับ
ยกเลิกตกลงปุ่ม
อ่า
Speech rate sixty percent.
อยู่ในรายชื่อ
อ่าเห็นไหมครับมันช้าลงแล้วนะครับเนี่ยนะครับ
Smart voice.
เนี่ยเห็นไหม
Tax services.
ช้าประมาณนี้กำลังดีนะครับเวลามันอ่านนะ
หน้าจอหลัก
Facebook one.
รายการใหม่
เนี่ยเห็นไหม โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเค ก็ จะมีประมาณนี้นะครับ นะ ถ้าคลิปนี้นะครับโดนใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
แผนการแจ้งเตือน
นะครับ
Y. Facebook six. Sim. Sim one.
เกมการเยาวชน เครื่องหยุด
อย่าลืม ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ทั้งช่องลาบหมูสตูดิโอและ น้ำหวาน Official ด้วยนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการทำคลิปไว้เพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ